กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องเป็นจังใดน้อพี่น้องเอ้ย นะครับบรรยากาศเช้าๆของวันที่5นะครับ ของวันพุธที่5พี่น้อง อากาศเริ่ม เย็นลงอีกแล้วหลังจากเมื่อกี้นี่ก็ยังอุ่นๆยังพออยู่ได้พี่น้อง มื้อนี้ละโอ้ พี่น้องเอ้ยหนาวเย็นเข้ามาอีกแล้วพี่น้องรักษาสุขภาพกันได้พี่น้องเด้อ นะครับรักษาสุขภาพกันนะครับ หนาวก็ใส่เสื้อหนาวหลายๆพี่น้องอบอุ่นร่างกายไว้ ร่างกายสำคัญพี่น้องนะครับ บ้านเฮาบ่คือ ในเมืองเด้ในเมืองตึกมันบังเลยกับบ่หนาวปานใด นะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ สู้กันต่อไปคือเก่าพี่น้องถึงวันที่3สิเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง สู้ผู้สู้คนผิดหวังอีดีนี่แหละพี่น้อง ผิดหวังก็คือผิดหวัง เข่าก็คือเข่าหลุดก็คือหลุดพี่น้อง นะครับตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ ก็บ่เคยมีจักเทื่อพี่น้องดีนะบ่หลุดเบิดทั้งกะเลขวิ่ง ถ้าหลุดเลขทั้งเลขวิ่งเบิดนี่พ่อใจดีทิมเลยพี่น้องทิมเลย ไม่ ให้อยู่พี่น้องเอาสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ป่านนี้สูตรนี้ก็ถ้าจับคู่บ่เข้าตัดหลุดลงมาพี่น้องจาก8เหลือ6เด้อพี่น้องเด้อนะครับจาก8เหลือ6ตัดออกพี่น้องให้มันกระชับลง นะครับ พี่น้องเนาะถ้าบ่เข้าทั้งตัววิ่งถ้าบ่เข้าทั้งตัวรูดทั้งจับคู่ยกเลิกเอาชุดใหม่เข้ามานะครับพี่น้องก็จะได้เห็นกัน นะครับเนาะเอาพี่น้องมาใส่วันที่กันก่อน วันที่5วันที่5กพ.นะครับ2568พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาของปู่อุดรเด้อ ปู่อุดรนะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรนะครับวิ่งบนล่างนะครับเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง นะครับ ปู่อุดรเด้อ นะครับ0กับ5นะครับ0กับ5เด้อของปู่อุดรพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณากันดีๆนะครับ มักก็ค่อยจัดขัดก็จังพัน แนวทางมีเข้ามีหลุดได้บ่มีผู้ใดรู้ได้ดอกพี่น้องนอกจากสูตรกับคำนวณ ที่สิเป็นผู้ตัดสินใจ นะครับให้พี่ให้น้องเข้าหรือหลุดนะครับเนาะ เก่งอยู่ที่สูตร แม่นอยู่ที่สูตรนะครับอยู่ที่สูตรอยู่ที่คำนวณกันหมดนะพี่น้องเนาะ นะครับบ่มีผู้ใดดอกพี่น้องที่ว่าสิล็อกเลข แล้วก็ล็อกไว้ตัวนั้นตัวนี้มาเปล่าประกาศจังซั่นจังซี่บ่มีดอกพี่น้องมีแต่คำเว้าแค่แอบอ้างซื่อพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเด้อ นะครับ เป็นแค่สูตรแค่คำนวณเท่านั้นที่สิตัดสิน ว่าแม่นหรือบ่แม่นเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ปู่อุดรก็ส่งเข้าประกวด6ชุด6ตัว6คู่พี่น้องนะครับหลังจากที่เคยมี8เนาะนี่ของเพิ่นก็หลุดพี่น้อง นะครับของเพิ่นก็หลุดเนาะ วันที่3กุมภาพันธ์พี่น้องลาวพัฒนาปู่อุดรใส่3กับ5เลย51 53 54 56 30 31 34 37หลุดแม้กระทั่งวิ่งหลุดแม้กระทั่งจับคู่พี่น้อง บ่เป็นหยัง มื้อนี้ มาทดลองกัน จาก8เหลือ6พี่น้องเข่าหรือหลุด นะมาเบิ่งจับคู่เลยพี่น้องปู่อุดรจับคู่นะครับเนาะ ปู่อุดรจับคู่นะครับ0 4 0 7 0 9นะครับ ชุดที่2 5 7 5 8 5 9นะครับ นี่คือนะครับเนาะนี่คือ นะครับนี่คือเด้อ ชุดจับคู่บนล่างของปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะนะครับของปู่อุดร นะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ให้พี่น้องพิจารณา นะครับเป็นตัว ชี้วัด ถูกผิด แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเนาะวันที่5กุมภาเด้อ คือมือนี้พี่น้องนะครับวันที่5กุมภาคือมือนี้เด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง0กับ5พี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง0กับ5แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเนาะ นะครับจับคู่ให้04 07 09พี่น้อง57 58 59พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอปู่อุดรไว้พี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเทื่อเพิ่นสิได้มาพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ธรรมดาเนาะ นะครับ แนวทางบ่ได้ธรรมดา นะครับ นั่งหลายก็อืดท้องคือพ่อใจดีนี่แหละ นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานพี่น้องงวดประจำวันที่5กุมภาพันธ์เด้อคือมื้อนี้พี่น้องเข้าหรือหลุด7สำนัก7อาจารย์นะครับ อย่างไรก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ